สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้กี้มาพยากรณ์อากาศล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และจะสรุปให้ฟังอีกทีว่าภาพรวมของฝนปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม หกสิบสี่ ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยลงในระยะนี้ ส่วนในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม พฤษภาคม หกสิบสี่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ มาดูภาพรวมของฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลย ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ จากการประเมินและวิเคราะห์มาแล้ว ปริมาณของฝนจะมากกว่าปกติประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูกันที่ช่วงเดือนสิงหาคม ไปจนถึงเดือนตุลาคมค่ะ ปริมาณของฝนอยู่ในค่าเฉลี่ยปกติ เพราะฉะนั้นสรุปทั้งภาพรวมแล้วปีนี้ฝนจะมากกว่าปกติ มาแจ้งข่าวมาเล่าให้พี่ๆน้องๆได้ฟังจะได้เตรียมตัวรับมือได้ถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรทุกท่าน หากมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงหรือมีการอัปเดตเพิ่มเติม กี้จะรีบนำข่าวสารมารายงานให้ทราบ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย